บันเทิงรายวันสวัสดีครับ อื้อหือเกาะกาปรีลุกเป็นไฟ ญาญ่าปล่อยความแซ่บบิกินี่สีแดงเพลิง ญาญ่าเช็คอินเกาะกาปรี ทะเลชวนฝันของอิตาลี จัดเต็มมากับบิกินี่สีแดงเพลิง แชะภาพสวยๆ โดยณเดชน์ งานนี้ฟินมาก เกี่ยวก้อยกันไปเที่ยวแบบหวานๆ ฟินๆ สำหรับคู่ของพระเอกนางเอกซุปตาร์ณเดชน์ คูกิมิยะ กับญาญ่าอุรัสยา มีภาพหวานๆ โมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้เห็นกันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะภาพของทั้งคู่ร่วมงานแต่งของเพื่อนที่ประเทศสวีเดน หลายคนแอบแซวว่าเหมือนณเดชน์มาศึกษาการจัดงานแต่งเลยทีเดียวนอกจากภาพหวานๆแล้ว ล่าสุดญาญ่าขอปล่อยทีเด็ดจากเกาะกาปรี ด้วยภาพสุดแซ่บในชุดบิกินี่สีแดงเพลิง ทำเอาอุณหภูมิบนเกาะร้อนฉ่าไปหมดเลย แต่ละช็อตนั้นสวยเซ็กซี่มากๆ เพราะตากล้องไม่ใช่ใครที่ไหน หวานใจพี่ณเดชน์นั่นเอง แฟนคลับเห็นแล้วต่างกดไลค์พร้อมๆกับแซวว่าปล่อยมาอีกปล่อยมาอีก ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ